กราบสวีดัสสวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวยพาซวยนะคะ วันนี้สวยก็จะมาพาทุกคนมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่ง แอสเท็ก หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อสาวถ้ำ พี จี นั่นเองนะ โอเค ใครที่สาวก พี จี ต้องลองนะคะ เกมนี้นะ อืม สุดจัดประหลาดบอกจริงๆนะคะ เกมนี้นะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปกดก่อนเลย พับหน้าจอไปกดเดี๋ยวนี้ กดหรือยัง นับหนึ่งสามหนึ่งสองสาม โอเค กดแล้วเนาะ ไปเลยกันเลย เอ้ย ไปเลย โอ๊ย เอาใหม่ ไปกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้พกทุนมา เจ็ดพัน บาท จะมาเล่นที่ bet ห้าสิบ ไปเลย turbo auto ครั้งละห้าสิบนะคะ วันนี้เลขห้าพาโชคหรือเปล่านะจ๊ะ ลุยลุยลุย อืม เลขห้าพาโชคกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ตลอดปีตลอดไปเลย อุ้ยวายมาอย่างนี้ยักษ์ม่วง แตกไปเลยค่ะ ร้อยห้าสิบ เป็นไง เป็นไง เราจะเล่น bet เออ bet ห้าสิบ auto ห้าสิบครั้งเนี่ย ประมาณห้าเอ้ยห้าสามครั้งนะคะ สามเซตนะทุกคนนะ มาลองดูกันนะว่ามันจะแตกให้เราบ้างหรือเปล่า แบบ free game จะเข้าบ้างหรือเปล่านะ ใครที่ชอบเกมแนวตัวคูณเยอะๆนี่แนะนำเกมนี้เลยนะคะ แนะนำแนะนำ แต่ไม่ได้แนะนำให้เล่นนะ แนะนำเกมเฉยๆนะ อย่าอย่ามากดสแปมกันนะ เฮ้ย โอเค เกือบดีนะคะ เคมาทำหาอะไรแถวแรกยาวขนาดนั้น เอาอีกแล้ว ยาเขียวไม่ใช่ safe zone J มา โอ้ย ตอนนี้ก็ขาดทุนไปแล้ว ห้าร้อยบาทกรุบกรุบ bet ห้าสิบไม่ใช่ safe zone แน่นอนวันนี้ ยังไงเอ่ย scatter โอ้โห มาสามตัวสองรอบแล้วทุกคน สองรอบแล้วจ้า วันนี้นะคะ ทดลองมาเล่นช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งดูนะ มาทดลองเล่นช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ปกติสวยจะเล่นช่วงเช้านะ กับช่วงบ่ายนะคะ รู้สึกว่าโอเคอยู่นะ ช่วงเย็นก็เลิศอยู่นะ แต่ช่วงค่ำๆนี้นี่ก็คือต้องมาลองอันนี้ครั้งแรกนะคะ โอเค เซตที่สองเราลุยค่ะ โอ้โห หนักเลย เซตนี้หนักเลยจ้า หนักเลย เคมา สวย แตก โอ้ย วายอยู่ไกลไปนิดนึงนะ ข้ามไปหนึ่งช่อง เก็บทรงไม่อยู่นะคะ อุ้ย เลิศ คุณสามา ขอร้องเลย สวย เจอไปสองร้อยสิบบาท ยักเขียว ยักยักยักเขียว แถวเดียว อื แต่ก็ยังไม่ไม่แตกหนักนะรู้สึกได้เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะมาลองมาเล่น bet ร้อยดูนะคะทุกคน bet ห้าสิบมันไม่สะใจใช่ไหมเจอ bet ร้อยกันไปเลยทีเดียว สวย อุ้ย scatter มาสามตัวอีกแล้วจ้าทำให้อยากแล้วจากไป ไม่ไหวอ่ะ ไม่น่าไหว free game ไม่มาให้เห็นเลย ฮะสามตัวอีกแล้วทุกคน สาวถ้ำไม่น่ารักเลยจ้าวันนี้ ไปนี่เซตสุดท้ายแล้วนะคะเซตสุดท้ายนะเป็นไงเป็นการวะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะหมดตูดอีกแล้ว มือไม่ขึ้นเลยนะ ช่วงนี้เคมาไม่มา สิบแถวเดียวจ้า สวยหกแถวไปเลย โอเค สี่ร้อยเลยเหรอเดี๋ยวดอกนี้ เบ็ดนี้สี่ร้อยไปเลยนะคะ เสียดายนะมันไม่มาตอนตัวคูณมานะเอ้ยเอมาสวยค่ะ ยังไงอะ เกือบดีเกือบดี อุ้ย scatter มันจะมาทำไมสามตัวไม่เข้าใจอ่ะมาก็มาสี่ตัวให้มันจบจบ อีกสิบเจ็ดครั้งนะคะกับ bet ห้าสิบบาทนะ แรงกว่า เอาหมุนอีกครั้งเอาเอาครั้งอีกเออชีวิต ครั้งแบบนี้นี่ล้างไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ <laughs> เตรียมตัวสู่ขิตนะจ๊ะเพราะตอนนี้เหลือ สองพันเก้าร้อย จาก เจ็ดพัน โอ้ยจะบ้าตายรายวัน นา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  scatter นี่มันวอนจริงๆอุ้ยเก้าร้อยค่ะอู้เคแถวเดียวแม่เจ้าถ้ามาเมื่อกี้ก็คือแตแตกไปเลยห้าแถวนะทุกคนเกือบครึ่งแผงอะเอาละงานนี้ได้ลุ้นกันละมา ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง จริงๆจริงๆโอ้ มา รอบนี้แหละจะเอาคืนที่ผ่านมา แตกไปหนึ่งอ่ะคูณสี่มา เลิศค่ะไปไปต่อ ยักษ์ม่วงเออยักษ์ม่วงว่ะ อุ้ยไอดอกฟ้านี่เสียดายเวอร์ สวย คูณแปดกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้คูณสิบแล้วจ้าพี่น้อง จัดไปอีกคูณสิบสองเลิศ ขอทุนคืนละกันเจ็ดพันนะทุกคน ขอทุนคืนนะจ๊ะสาวถ้ำเออ สวยเจมาเจเจ อีกสามครั้งนะคะ เลิศมา scatter อย่าเข้าหรือเปล่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังมาสีส้มๆนึกว่าจะเป็น scatter นะคะ อ่ะยังได้ลุ้นอีกสี่ช่องเด้อสูเอ้ย ไม่ <coughs> เป็นไร คูณยี่สิบแล้วตอนนี้ยังได้ลุ้นอีก โชคดีมีชัยโชคชัยมีไม่มายังได้ลุ้นอีกเหรอเออมารอบนี้แหละรอบนี้แหละทุกคน แตกแตก <laughs> เฮ้ย จะดีเหรอที่ scatter ซ้อน scatter แบบนี้จะดีหรือเปล่ายังไงเอ่ยกำไรล้วนๆแล้วค่ะหลังจากนี้นะคะตอนนี้นะคะทุนเราได้คืนแล้วนะ เจ็ดพัน นะแล้วก็ได้ scatter หมุนฟรีอีกสิบครั้ง scatter ซ้อน scatter ไปเลยทีเดียวนะคะคูณยี่สิบสี่ เฮ้ย สุดจัดประหลัดบอก ตอนนี้นะคะได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราได้ทุนคืนแล้วทุกคนตอนนี้เป็นกำไรแล้วจ้า เฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่เนอะตอนแรกด่ามันนะ bet ห้าสิบนะตอนนี้คือเป็น bet ลูกรักอีกหนึ่ง bet ค่ะ แตกไปอีกค่ะโอเคอุ้ย สองพันเอ็ดหนอดอกนี้นะคะคูณสามสิบกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นะคะไปไปต่อ อีกแปดครั้งสุดท้าย อืม จะถึงสี่สิบไหมจ้าจะถึงคูณสี่สิบไหมจ้าวันนี้โอ้ยยักษ์ม่วง ยังไงอะยังไงอะ ไม่น่าถึงอะคูณสี่สิบอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แตกไปอีกค่ะว้า จะสองหมื่นแล้วทุกคน อีกสองพันขออีกสองพันขออีกสองพันเลยอีกสองพันเท่านั้นจะพอแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะสุดท้ายและท้ายสุด อู้ ไม่เป็นไรนะคะเงินรางวัลรวมไปเลย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้า บาทไม่ได้ซื้อด้วยอ่ะเข้าเองด้วยซ้อน scatter ด้วยโอเค ไม่เป็นไรนะไม่ถึงสองหมื่นก็ไม่เป็นไรนะคะได้หมื่นแปดก็ถือว่าบรรลุความสำเร็จของเราแล้วนะโอเควันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า